待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้ก็มาอยู่กับคลิปเล่าสไลม์ 17.12 ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเนื้อหาเล่ม 17 นั่นเองนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับแย่แล้วแย่แล้วท่านริมุรุร้ายกาจของจริง ถึงจะเพิ่งเคยพบหน้ากันครั้งแรก แต่ก็เป็นคนร้ายกาจของร้ายกาจเลย เรนกำลังจะบอกว่าท่านริมุรุน่ากลัวจนเรื่องพันนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างไงล่ะ พูดได้แต่ว่าร้ายกาจซึ่งทุกคนก็คงคิดเหมือนกัน ก็ลองฟังดูสิ ท่านริมุรุจะวิวัฒนาการให้พวกเขาด้วย ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะ แต่เป็นเรื่องจริงนะ ถึงเธอจะเป็นปีศาจแต่ก็เป็นเด็กดีที่พูดความจริง แต่ว่าเท่านี้พวกเธอก็ทำประโยชน์ให้กับท่านกีได้แล้ว ก็ในแง่ของความแข็งแกร่งแล้ว อยู่ในระดับที่ท่านกีพอให้การยอมรับได้นี่นา แล้วเอาเข้าจริงจะให้รับมือกับออกตราแกม จอมมารแห่งดาราแปดแฉกทุกคนพวกเขาก็เอาชนะไม่ได้หรอก แต่พอคิดแบบนี้แล้ว จอมมารแต่ละท่านในยุคนี้ก็ช่างเก่งกาจและวิเศษกันเหลือเกิน แต่ถ้าเป็นท่านลามิลิสก็อาจจะเอาชนะได้ แต่แบบนั้นก็ยังไม่ใช่น่ะนะ ถ้าเป็นร่างสมบูรณ์เมื่อไหร่ คนที่แพ้จะต้องเป็นพวกเขาแน่นอน อยากให้ไอ้เจ้ากากเดนดีโน่มันเจอดีบ้างอยู่หรอก แต่ขืนทำจริง ฝ่ายที่ต้องร้องไห้ก็คือเขา ดังนั้นเลยปล่อยมันไว้ จงซาบซึ้งในความใจกว้างของเขาซะ กลับมาที่เรื่องวิวัฒนาการของพวกเธอ จุดเริ่มต้นของเรื่องราว มาจากการที่เดียโบเรียกท่านกีออกไปละมั้ง ทีนี้พวกเธอทั้งสองคนก็เลยไปรบกวนที่ประเทศของท่านริมูรุ แต่ท่านกีที่ถูกเดียโบปั่นหัวเอา กลับไม่พอใจ ดูเหมือนท่านริมูรุจะเพิ่งเจอท่านเวลซาร์เป็นครั้งแรก จึงได้ทักทายกัน หลังจากนั้นก็ยังหันมาทักทายเธออย่างสุภาพด้วย หลงเลยล่ะ ถึงขั้นคิดว่าจะแกล้งทำตัวเป็นสาวน้อยแนวชอบคิดเองเออเองแล้วลุกหนักเลยดีไหมนะ แน่นอนว่าพออ่านบรรยากาศแล้ว ก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะ มั่นใจว่าจะทำคงมีหวังจบเห่แน่ คิดแบบนั้นไม่น่าจะผิดอะไรหรอก จากนั้นงานเลี้ยงน้ำชาสงบสุขก็เริ่มขึ้น เธอยืนมองอยู่ด้านหลังของท่านกี ท่านริมรู้เนี่ยคล้ายท่านกีอย่างบอกไม่ถูกแฮะ ตรงจุดที่มีปฏิกิริยาคล้ายกันก็ใช่ แล้วดูเหมือนท่าจะลำบากเพราะเดียโบเหมือนกัน อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดอื่นที่คาใจอยู่อีก อย่างแรกก็คือ ผู้ติดตามของท่านริมุรุเห็นว่าชื่อเบนิมารุ แต่ทำไมถึงดูแข็งแกร่งกว่าพวกจอมมารอีกล่ะ อีกคนก็คือคุณชิออน แข็งแกร่งขึ้นผิดหูผิดตาจากที่เคยเจอครั้งก่อน สัมผัสได้ถึงบรรยากาศชั่วร้ายอย่างบอกไม่ถูก คนคนนี้ได้ความสามารถที่เหนือกว่าจอมมารมาแล้วหรือไงกันนะ มันคืออะไรกัน ต่อให้เธอสู้ด้วยแบบเอาจริง ก็ยังไม่แน่ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าคืนยอมรับแบบนั้น เธอก็สูญเสียคุณค่าในตัวเองกันพอดี ก็แหม คนที่สัมผัสได้ว่าแข็งแกร่ง ไม่ได้มีแค่สองคนนั้นนี่นา แต่เดี๋ยวก่อนนะ กลิ่นอายพวกนี้ ไม่ใช่ของพวกเททาโรซ่าซะด้วย นอกจากพวกเธอแล้ว เท่าที่เห็นก็ยังมีอีก 3-4 คนเลยทำไมใต้อานัตของจอมมารถึงได้มีระดับจอมมารอยู่ให้เพียบแบบนี้นึกว่าคนที่ทำแบบนั้นได้จะมีแค่ท่านกีซะอีก ต้องแก้ไขความเข้าใจใหม่ซะแล้วสิ หลังจากนั้นเลนกับมิสซารี่และกีคิมสันก็เพลิดเพลินกับงานน้ำชาของเทมเพสไปอีกครู่หนึ่ง ระหว่างเพลิดเพลินกับเค้กก็ชวนเจ้าเดียโบน่ารังเกียจคุย จะว่าไปแล้วเจ้าดูแข็งแกร่งขึ้นกว่าตอนที่สู้กับข้าหรือเปล่านะคาใจมาตลอดเลย ก็นะ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าค่าพลังชีวิตต่างออกไป ตอนอยู่ต่อหน้าท่านกีถามออกไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตอนนี้ล่ะก็ถามได้ จะปล่อยโอกาสนี้ไปได้ยังไง ก็แหม ตั้งแต่ข้าวิวัฒนาการเป็น Demon Lord ก็ไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมได้อีก เพราะเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ จากการสั่งสมประสบการณ์น่ะ ซึ่งไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการที่ไม่สามารถวิวัฒนาการตัวเราได้ทั้งอย่างนั้น เจ้าเดียโบกลับทำได้ง่ายๆ โง่จริงๆด้วยนะพวกเจ้า นั่นคือคำตอบของเดียโบ ทำไมกันนะ รู้สึกมันถูกย่อโมโห <laughs> ทั้งหมดเป็นเพราะนายของข้า ท่านริมูรุไงล่ะ ท่านกรุณามอบรางวัลให้ ตอบแทนผลงานของข้า <laughs> จงใจวางท่าละสิ ถ้างั้น เธอขอยั่วยุคืนแบบไม่เกรงใจละนะ <laughs> อย่างนั้นเหรอ งั้นเจ้าเองก็ไม่เท่าไหร่นะสิ ข้าเห็นด้วยนะว่าท่านริมูรุเป็นคนยิ่งใหญ่ ไม่สงสัยเรื่องนั้นหรอก แต่มันคนละเรื่องกัน ตัวเจ้าเองก็เอาแต่พึ่งพาท่านริมูรุนี่นา เป็นไงล่ะ พูดไปแล้วนะ ว่าถ้าเจ้าวิวัฒนาการได้เพราะท่านริมูรุก็แสดงว่าพลังที่แท้จริงของเจ้ามันไม่เท่าไหร่ไงล่ะ แต่ว่านะเจ้าคะ ถูกต้อง แล้วมันมีปัญหาตรงไหนงั้นเหรอ เจ้าเดียโบ มันกลับยอมรับหน้าตาเฉยไม่แย้งอะไร แถมยังทำสายตาเหมือนว่าเจ้าเองก็เข้าใจดีนี่ เรน หยุดเลย การจะเถียงกับเจ้านี่แล้วชนะได้ แม้แต่ท่านกีก็ยังยากเลย ระดับเจ้ามีหวังได้น้ำตาตกเองแน่ ขนาดมิสซารียังพูดแบบนั้นเลย แต่น่าเสียดายที่รู้สึกว่าความเห็นนั้นถูกต้องเหมือนกัน เธอเลยจ้องดีอาโบเขม็งด้วยความเจ็บใจแทน ทันใดนั้นเองที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นในเวลาเดียวกัน โป๊ก คุณชิออนเขกหัวเดียโบจนเกิดเป็นเสียงอันไพเราะดีใจสุดๆเลย แถมยังเทศนาให้อีก เป็นแค่เด็กเสิร์ฟชาทำกลางไปแล้วนะคะ เลิกทำท่าเสียมารยาทใส่แขกได้แล้ว เรนที่ได้ยินเผลอทำท่ากำหมัดเลย พอเหลือบมองดูก็เห็นมิสซารี่ยิ้มด้วยท่าทางดีใจเช่นกัน หลังจากนั้นคุณชิออนกับเดียโบก็เริ่มทะเลาะกันโดยไม่สนพวกเธอ แล้วท่านชูนาก็ปรากฏตัว ก็นะ เติมท่านให้ก็รู้สึกไม่ตะขิดตะขวงนี่นา คุณชิออนที่กล้าทะเลาะกับเดียโบก็เจ๋งนะ แต่ท่านชูนะที่ตวาดใส่ทั้งคุณชิออนและเดียโบสองคนได้เนี่ย เรนว่าวิเศษไปเลย มีจุดที่อยากเรียนรู้เยอะเลย ประมาณนั้น อันหนึ่ง การทะเลาะกันของคุณชิออนกับเดียโบเป็นแค่การเถียงกันทำเอามิสซารี่เองก็ตกใจ ท่านชูนะมาเรียกพวกเธอ ก็เลยตามไปแต่โดยดี แถมยังบอกด้วยว่าจะสอนสูตรเค้กให้กับพวกเรา เห็นว่าท่านกีเป็นคนขอร้อง แบบนี้คือที่เขาเรียกว่าซาบซึ้งจนน้ำหูน้ำตาแทบไหลสินะ ทันทีที่พวกเราถูกพาไปยังห้องรับรองที่พวกท่านริมูรุอยู่ ก็อดถ่ายทอดความรู้สึกออกไปไม่ได้ สมเป็นท่านจอมมารริมูรุเป็นเค้กที่วิเศษมากเลยเจ้าค่ะ ขณะร้อนรน มิซารีก็ชิงพูดตัดหน้าไปก่อน เรนเองก็พูดขอบคุณออกไปด้วย ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่บอกสูตรให้โดยไม่นึกเสียดาย พอพูดไปแบบนั้นท่านริมูรุก็ยิ้มบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ได้รับคำขอบคุณแล้ว จากนี้ไปจะช่วยร่วมมือกัน ฉันก็ดีใจนะ ทั้งที่พวกเราได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว แต่กลับบอกว่าเป็นความร่วมมือกันเหรอ เป็นคนที่ใจกว้างจังเลย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังคิดน้อยไป พวกเจ้าเห็นว่าริมูรุช่วยมอบพลังให้ได้ซาบซึ้งกันก่อนนี้หน่อย จู่ๆท่านกีก็เอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น จากนั้นเธอกับมิซารีก็ได้รับเกียรติให้วิวัฒนาการไปเป็น Demon Lord เนาะร้ายกาจใช่ไหมล่ะ จริงๆเลยท่านริมูรุเนี่ยเป็นตัวอะไรกันแน่นะมานึกดูตอนนี้ก็คิดออกแต่คำว่าร้ายกาจพลังที่ได้รับมาทำประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอสาบานเลย ว่าถ้าหากท่านผู้นั้นเดือดร้อนอะไร ก็จะร่วมมือด้วยแบบไม่เสียดาย ก็พวกเรามีปริมาณพลังงานเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนี่นาทำประโยชน์ให้ท่านกีได้ยิ่งกว่าที่ผ่านมาอีก ทั้งหมดนี้ล้วนได้มาจากท่านริมูรุจะตอบแทนคืนก็ไม่แปลกนี่ แต่ที่สำคัญประเทศของท่านผู้นั้นมีพวกเททาโรซ่าอยู่แล้วด้วย ไม่รู้จะต้องการพลังของพวกเธอขึ้นมาบ้างหรือเปล่านี่สิ เอาละหยุดหยามตัวเองแค่นี้ วันนี้ก็มีชั่วโมงจำลองการต่อสู้กับมิซารี่เพื่อให้ชินกับพลังของตัวเอง จึงจำเป็นต้องฝึกทุกวัน ถ้าอย่างนั้นก็ไปที่ลานฝึก โอ้โอมีแขกมาในเวลาแบบนี้ ไม่ใช่เวลามาพูดเล่นแฮะ ในตอนนั้นเองที่มิซารี่ก็ตะโกนขึ้น เรน มีอะไรบางอย่างลอบเข้ามาด้านในม่านพลังแล้วนะ รู้แล้วรู้แล้ว แต่ว่านี่มันดูเหมือนว่าอย่าว่าแต่จำลองการต่อสู้เลย ไม่ใช่เวลามาคุยกันเยินเยอะด้วยซ้ำขอจบการรำพึงของเธอไว้แต่เพียงเท่านี้ เช่นนั้นทุกท่านจะตั้งตารอวันที่ได้พบกันอีก เอาล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทรำพึงของปีศาจสีฟ้าเรนนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการจบเล่ม 17 ที่สวยงามนะครับสำหรับเนื้อหาของเล่ม 18 เนี่ย ผมจะต้องรอให้ทางสำนักพิมพ์นะวางขายหนังสือก่อนนะครับ ใครที่ชอบสรุปเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยทุกคนได้กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ